สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีสิงห์กันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Wheel of Fortune นะครับ หรือว่ากงล้อแห่งโชคชะตา สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมกราคมวันที่ 15 ถึง 31 มกราคมเนี่ย เปรียบเสมือนกับวงล้อที่ได้หมุนเวียนเปลี่ยนผ่านในการเปลี่ยนผ่านชีวิตครับ ก็เลยทำนายว่าชะตาชีวิตของชาวราศีสิงห์ในช่วงมกราคมจนถึงสิงหาคมในปีนี้เนี่ยดวงชะตาของคุณค่อนข้างจะมีการปรับเปลี่ยนในทางที่ เห็นไหมครับ กอดกันจับมือกัน เริ่มเจอความรักที่มันเหมือนกับวันเวลามันดีอะสิ่งดีๆมันเหมือนกับมันปล่อยผ่านสิ่งที่มันเลวร้าย ปล่อยผ่านสิ่งที่มันเป็นเวรเป็นกรรม หลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้าย หลุดพ้นจากเวรกรรม เวลามันเยียวยาจิตใจคุณ เวลาได้เริ่มต้นกงล้อใหม่แล้วนะ ก็เลยทำนายว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาขอโทษเดือนมกราคมวันที่ 15 ถึง 30 มกราคมเนี่ย เปรียบเสมือนกับการที่ คุณได้เริ่มกลับมาใช้วันเวลาดีๆกับตัวเอง คุณได้เริ่มให้เวลากับความรัก ความจริงใจและให้เวลาเหมือนกับอยู่กับปัจจุบันครับ ก็เลยทำนายว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยเปรียบเสมือนกับดวงชะตาที่มีความสุขอยู่กับตัวเอง มีวันเวลาดีๆนะครับ ในปีนี้เป็นช่วงเวลาที่โดดเด่นเรื่องการที่ได้พบเจอความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ได้พบเจอความรักที่ เจอแต่คู่รักรักแท้ เวลามันคัดสรรสิ่งดีๆให้กับเรา เวลาคัดสรรคนที่รักนะครับ คู่ชีวิตรักแท้ให้กับเรานั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่า Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญเห็นภาพของคนคนหนึ่งเขายืนอยู่บนท่ามกลางซากปรักหักพัง แต่ก็ยังมีดอกไม้ยังมีความสวยงามในชีวิต ก็เลยทำนายว่าชาวราศีสิงห์หลายท่านในช่วงเดือนมกราคมวันที่ 15 ถึง 31 เนี่ยเปรียบเสมือนกับชะตาชีวิตของคุณในปีนี้ จนถึงสิงหาคมตลอดทั้งปีเลยนะ เพราะไพ่มันขึ้นมา Wheel Fortune ด้วย สิ่งที่คุณเกิดขึ้นมาหมายความว่าการอยู่ดีมีสุข การอยู่ดีกินดี การมีสิ่งที่พอดีสำหรับใจ พอดีสำหรับตัว พอดีสำหรับความรัก ก็เลยทำนายว่าไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้หมายความว่าจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยู่ในความกลางดอกไม้ นะครับ กับการกินอยู่ธรรมชาตินะครับ และเวลาที่อยู่กับคนที่เรารัก ใช้เวลาร่วมกันนะครับ ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องไปทำลายซากปรักหักพัง ไม่ต้องสนใจสิ่งภายนอกว่ามันเลวร้ายแค่ไหน มันแตกสลายแค่ไหน มันมีปัญหาแค่ไหน ฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าสี่เหรียญหมายความว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยวันที่ 15 ถึง 31 นะครับ ผมขอทำนายเลยว่า คุณเริ่มมีการเงินที่ดีขึ้น คุณเริ่มมีชีวิตที่อยู่ดีพอดีสำหรับใจตัวเอง แต่ Four of Pentacles หมายความว่าการค่อยๆมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ การพบเจอความรักที่มีคนเข้ามาสนใจสำหรับคนโสดนะ มีคนเข้ามาสนใจเห็นไหมครับ ผู้ชายแอบมองแอบส่ง เข้ามาช่วยเหลือสี่เหรียญเห็นไหมเอาเสามาตั้งค้ำบ้านให้ มาร่วมสร้างคู่สร้างคู่สมกับคุณ ก็เลยทำนายว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมกราคมวันที่ 15 ถึง 31 เนี่ย มีโอกาสพบเจอคนรักที่มันพอดีสำหรับเราอะมันเหมือนกับพอดีสำหรับใจพอดีสำหรับกายพอดีสำหรับการรักดูแลช่วยเหลือซ่อมแซมสิ่งที่สูญเสียไปนะครับการพบเจอความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีหลุดพ้นจากสิ่งที่มันชั่วร้าย นะครับและอยู่อย่างดีมีความสุขอยู่อย่างดีมีเงินมีกิน เนี่ยสี่เหรียญมีเงินใช้นะครับไม่ต้องไปอยู่กับพลังงานลบๆที่กำลังเข้ามาหาคุณ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรัก ซากปรักหักพังเห็นไหมครับมีคนจ้องจะทำร้ายคุณอยู่ข้างนอกมีคนจ้องจะทำเวรทำกรรมกับคุณมีคนที่เหมือนกับจะยังแบบคนที่มีปัญหากันเนี่ย Wheel of Fortune กับสี่เหรียญหมายความว่ายังจองเวรจองกรรมกับคุณอยู่ยังเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรห่วงก้างกักคุณเอาไว้นะครับอยากจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอยากได้คุณต้องการคุณเสียดายคุณแต่เขาเองเป็นไพ่ของการที่ The Emperor เข้ามาคนคนนี้เคยรักเคยปกป้องคุณมาก่อนสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักนะ คนนี้เคยดูแลเคยช่วยเหลือเคยบอกว่าจะรักแล้วก็ปกป้องเราจะไม่ทำร้ายเราจะไม่ลืมเราจะไม่ทิ้งเราหรอก แต่ The Emperor ใบนี้หมายความว่าตอนนี้พอชาวราศีสิงห์หลายท่านเริ่มตัดสินใจที่จะออกมาจากซากปรักหักพัง มาอยู่กับตัวเราเองครับมาสร้างให้กับตัวเราเองมารักตัวเราเอง รักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวันครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีสิงห์หลายท่านแบบนั้นและพบเจอความสัมพันธ์ที่เป็น Wheel of Fortune กับอยู่กับคนที่รักเราอยู่กับคนที่เป็นคู่เราอยู่กับคนที่มันพอดีสำหรับใจเราครับทำให้ดวงชะตาของชาวราศีหลายท่านในช่วงเดือนมกราคมวันที่ 15-31 มกราคมจนถึงสิงหาคมตลอดทั้งปีนี้ ดวงชะตามีความสุขการเงินดีชีวิตดีอยู่กับความรักที่สุขสมบูรณ์พบเจอคู่รักที่เหมาะสมคู่ควรนะครับแต่ Emperor หมายความว่าพอคุณเป็นแบบนั้นพอชาวราศีสิงห์อยู่ดีมีความสุขคนที่เคยทำซากปรักหักพังคนที่เคยทิ้งคุณไปเคยทำร้ายคุณไป The Emperor สี่เหรียญนะครับกลับมาห่วงก้างกลับมากักคุณเอาไว้ กลับมาเสียดายกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอสิ่งดีๆจากคุณคืน ฉัน Emperor ใบนี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีสิงห์ที่มีปัญหาหรือเลิกรากันไปเนี่ย The Emperor หมายความว่าเวลาคุณดีมีความสุขเขาก็ไม่พอใจนะเขาก็เหมือนกับคิดว่าคุณต้องรักแล้วก็ยอมเขาคิดว่าคุณเหมือนกับจะไปไหนจากเขาไม่พ้นยังไงก็ไม่หลุดพ้นจากเขายังไงก็ ไม่วันที่จะออกไปจากเขาหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะยังไงคุณก็ต้องยอมเจ็บยอมเสียใจยังไงคุณก็ไม่มีวันที่จะ มีความสุขหรือเจอสิ่งดีหรอกแต่พอเขาเห็นว่าคุณได้ดีมีความสุขเนี่ย The Emperor ใบนี้หมายความว่าเขากลับมายืนมองคุณด้วยความรู้สึกที่ต้องการมันอยากได้มันขอคืนขอยืมเงินขอความช่วยเหลือ The Emperor ใบนี้ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านที่เลิกลาหรือจากไปเนี่ยเวลาเขาดีมีความสุขเขาก็ไม่สนใจคุณหรอก นะครับเวลาเขาเหมือนกับ เห็นคุณเจ็บเห็นคุณเสียใจเขาก็ไม่สนใจคุณเขาก็ปล่อยเหมือนกับคิดว่าคุณรักยอมเขายังไงก็กลับมาได้นะครับเพราะเขาเคยปกป้องเคยรักคุณมาก่อนเคยดูแลคุณมาก่อนเคยมีสิ่งดีต่อคุณมากมาย นะครับมันเหมือนกับเขาเปลี่ยนไปตอนที่ Two of Pentacles นะครับหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเคยรักเคยดูแลแต่เขาเปลี่ยนไปครับเพราะตอนนี้เหมือนกับเขาทิ้งคุณไปด้วยการที่นอกใจผิดคำพูดผิดคำสัญญานอกใจโกหกหลอกลวงนะครับจนลืมไปแล้วว่า2เหรียญหมายความว่าชาวราศีสิงห์หลายท่านเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ไม่อยากจะกลับไปหาคนคนหนึ่งที่ไม่เห็นค่าเราแล้วต่อให้รักแค่ไหนต่อให้เหมือนกับ เคยอยู่ด้วยกันเคยดูแลกันเคยช่วยเหลือกันแค่ไหนก็ตามเคยมีวันเวลาดีๆต่อกันแค่ไหนก็ตามเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่ใช้เวลาดีๆร่วมกับคนที่เขารักมาครับ ก็เลยทำนายว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์หลายท่านเหมือนกับคุณไม่กลับไปหาเวรกรรมคุณไม่สนใจคุณปล่อยวันเวลาปล่อยไปตามโชคชะตา ปล่อยผ่านคนเลวปล่อยผ่านคนไม่ดีปล่อยผ่านพลังงานที่มันแตะซากปรักหักพังอ่ะ2เหรียญ ปล่อยผ่านอย่าไปให้ค่ามันอย่าไปเห็นคุณค่าคนที่กลับมารักเราตอนที่เราดีมีความสุขตอนที่เรากำลังจะไปได้ดีตอนที่เราพบเจอสิ่งดีแล้วเนี่ยเขาเพิ่งจะโอบกอดเราอะ ชั้น Two of Pentacles หมายความว่าคนรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านกลับมาเพราะผลประโยชน์กลับมากักคุณเอาไว้กลับมาคิดได้กลับมาใช้เวลาทบทวนแล้วเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเขาต้องกอดคุณเอาไว้เขาต้องรักคุณเอาไว้จริงๆเขาต้องมั่นคงและรักคุณจริงๆปกป้องมันจริงๆไม่ใช่เสียไปแล้วเพิ่งจะอยากได้คืน2เหรียญเพิ่งจะมาทวงคืนเพิ่งจะเหมือนกับกักเอาไว้ครับเพิ่งจะกลับมาขอเห็นคุณค่าขอความรักในวันที่คุณนั่งรถออกไปแล้วอะ ในวันที่คุณไม่ได้แบบเป็นของตายในวันที่คุณเหมือนกับเจ็บไปแล้วเสียใจไปแล้วร้องไห้ไปแล้วนั่นเองครับ ชั้น Two of Pentacles หมายความว่าคนรักที่เลิกลาหรือจากไปของชาวราศีสิงห์หลายๆท่านเนี่ย เปลี่ยนแปลงดวงชะตาซะดวงชะตาของชาวราศีสิงห์หลายท่านคุณมีสิ่งดีรอคุณอยู่มากมายพยายามโฟกัสสิ่งดีๆพยายามโฟกัสชีวิตตัวเองพยายามโฟกัสความรักที่เหมาะสมกับใจตัวเองครับการอยู่ในสิ่งที่มันพอเหมาะพอควรการอยู่กับปัจจุบันการให้เวลากับตัวเองเยอะๆการใช้สมาธิการอยู่กับสิ่งที่มันสวยงามพลังงานดีๆอย่าเอาตัวเองไปจมอยู่กับความรักที่มันเจ็บปวดเสียใจอีก ซึ่งใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปเกินครึ่งปีหรือว่ารู้สึกว่าคนรักเนี่ยทำร้ายคุณไว้หนักเกินกว่าที่จะกลับไปแบบ รักแล้วหรือเจ็บแล้วเนี่ยเพราะมันเกินมาแล้วเพราะมันเหมือนกับเสียใจไปแล้วเจ็บปวดไปแล้วนะครับถูกทำร้ายไปแล้วเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าแปดดาบ ออกมาจากความตายออกมาจากความเจ็บเจียนตายออกมาจากความเสียใจแล้วเนี่ย เราอย่ากลับไปโดนหลอกหรือถูกทำลายอีก ชั้น Eight of Swords เป็นไพ่8ดาบหมายความว่าชาวราศีสิงห์ท่านในเดือนนี้นะครับมกราคมวันที่ 15-31 ระวังการถูกหลอกระวังการรักผลประโยชน์ระวังเรื่องการที่คนรักกลับมา ขอยืมเงินขอความช่วยเหลือกลับมาดึงคุณไว้กลับมา สร้างพลังงานลบๆให้กับคุณขอให้คุณเหมือนกับอย่าไปให้ค่ามันขอให้คุณเหมือนกับปล่อยผ่านพลังงานเหล่านี้อย่าไปแปดดาบอย่าไปหลงผิดอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปมองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวครับ ชั้น Eight of Swords หรือไพ่8ดาบหมายความว่าการออกมาจากความทุกข์ความเสียใจ อย่าทำร้ายตัวเองถ้าคุณไม่สนใจมัน ถ้าคุณไม่ได้ให้ค่ามันถ้าคุณไม่ผูกใจเจ็บไม่เอามันเข้ามาในความรู้สึกไม่เอามันเข้ามาในหัวใจ คนที่มันทำร้ายคุณหรือคนที่จ้องจะทำร้ายคุณหรือว่าพลังงานที่ ชาวราศีหลายท่านผมเตือนเรื่องการเงินด้วยใครที่เข้ามาเรื่องการขอยืมขอความช่วยเหลือผลประโยชน์การเงิน คุณไม่ต้องไปเชื่อแค่นั้นเองคุณไม่ต้องไปให้ นะครับคุณไม่ต้องไปหลงผิดมันก็เหมือนกับแต่มันก็จะผ่านไปเนี่ยมันก็ทำอะไรคุณไม่ได้แล้ว ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าเตือนเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์ท่านว่าพยายามคิดทบทวนกับสิ่งที่มันมีพอดีพอมี นะครับอาจจะมีน้อย7เหรียญ Seven of Pentacles ครับแต่ไม่ขอให้มีมากกว่า มีแค่พอดีมีแค่พอใจอะถึงเหมือนกับต้องหนาวกายแต่หัวใจคุณอุ่นดีอะครับ ชั้น7เหรียญหมายความว่าในเดือนมกราคมจนถึงปีนี้ของชาวสิงห์ท่านสิ่งที่คุณอดทนรอคอยสิ่งที่คุณเรื่องการเงินการงานปัญหาชีวิตต่างๆที่คุณเคยเจอมา สร้างเนื้อก่อสร้างตัวแล้วมันอาจจะไม่ได้มากพอมันอาจจะไม่ถึงขั้นร่ำรวยเหมือนคนอื่นๆมันอาจจะไม่ได้เจอความรักที่ดีอย่างที่เราต้องการครับ แต่มันพอดีสำหรับหัวใจแต่มันพอดีสำหรับชีวิตทั้งเรื่องการงานการเงินและความรักด้วยครับ ชั้น7เหรียญหมายความว่าความรักของชาวราศีสิงห์ในท่านคุณจะพบเจอความรักที่อุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉันน่ะ รักกันพอดีรักกันพอเพียงรักกันตลอดไปช่วยกันสร้างครอบครัวช่วยกันสร้างชีวิตช่วยกันเก็บหอมรอมริบและชาวราศีสิงห์ท่านเรื่องการเงินหมายความว่าดวงชะตาการเงินคุณมีการสร้างรายได้ความมั่นคงในชีวิตเศรษฐกิจอาจจะไม่ดีครับดวงชะตาของคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินที่ผ่านๆมา แต่คุณไม่ต้องไปทำอะไรที่มันมากเกินตัวแต่คุณไม่ต้องไปเอาเงินการเงินที่มีปัญหามากขึ้น ค่อยๆเก็บมันครับเก็บวันนี้พึงประสงค์ให้ครบบาทนะครับมี10บาทพึงประสบอะไรนะให้ครบอะไรเนี่ยแสนครบหมื่นครบล้านอะไรอย่างเงี้ยไปเลย ซึ่งหมายความว่าชาวราศีท่านค่อยๆเก็บค่อยๆมีไม่ต้องไปรีบครับเพราะทุกอย่างที่คุณเก็บทุกอย่างที่คุณมีในปีนี้ มันจะสร้างความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จขอเพียงให้คุณใจเย็นขอเพียงให้คุณอยู่กับสิ่งที่มันมั่นคงเอาไว้ไม่ต้องไปละโมบโลภมากไม่ต้องไปหลงผิดหลงเชื่อโดยเฉพาะเรื่องของการที่ The Devil คือการ ขอยืม นะครับโดนหลอกโดนลวงมันก็เหมือนกับความรักเลยแหละ เราเคยเอาหัวใจไปให้คนที่รักรักคนผิดเราเคยเอาหัวใจไปรักใครสักคนนึงที่ต่อให้รักเขาแค่ไหนเขาก็ไม่รักเราอยู่ดีอ่ะเขาก็หัวใจของเราความรักของเราเนี่ยไปให้คนอื่นนะ ซึ่งใน Devil หมายความว่าถ้าเกิดคนที่มันเลวหรือมันนอกใจหรือมันไม่เห็นคุณค่าความรักของคุณเนี่ย ต่อให้รักแค่ไหนแล้วเขาไม่รักเราอยู่ดีอ่ะ อย่าเอาความรักความดีนะครับสิ่งดีๆเนี่ยไปโดนหลอกโดนลวงหรือเสียใจอีกนะครับอย่าหลงผิดอย่าเล่นการพนันนะครับอย่ามัวเมานะครับฉะนั้น Devil หมายความว่าชาวสิงห์ในเดือนมกราคมจนถึงปีนี้มีพลังงานของ Devil คือ ระวังเรื่องการโดนหลอกแต่ถ้าเกิดโดนหลอกเราอย่าไปผูกใจเจ็บเราก็แค่ตั้งใจทำงานเราก็แค่โฟกัสเรื่องความรักดีๆเราก็แค่ดูแลกับตัวเองกลับมาเยียวยาหัวใจตัวเองคิดซะว่าการโดนหลอกการโดนลวงการโดนโกหกนอกใจหลอกลวงเนี่ย มันทำให้เราเนี่ย The Strength ครับ เข้มแข็งขึ้นมีชีวิตที่มีประสบการณ์มากขึ้น มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น ฉะนั้นในปีนี้สิ่งที่มันไม่ดีครับจะเข้ามาหาชาวราศีสิงห์ก็จริงแต่เข้ามาไม่ได้นะ The Strength เข้ามาทำร้ายคุณไม่ได้หรอกเพราะ The Strength หมายความว่าหัวใจของคุณมันผ่านเรื่องราวแย่ๆมาเยอะมันผ่านความเจ็บมันผ่านความเสียใจ มันชาชิน นะครับมันโตแล้วมันเข้มแข็งแล้วมันแข็งแกร่งแล้ว ฉัน The Strength กับไพ่ The Devil หมายความว่าสิ่งที่ไม่ดีทำลายเลยคุณไม่ได้ครับถ้าคุณไม่ไปเอาความรู้สึกถ้าคุณไม่เอาก้อนหินก้อนนั้นมาจับไว้ในมือ ถ้าคุณไม่เจ็บไม่ผูกใจเจ็บไม่ไปสนใจมันไม่ไปให้ค่ามันไม่ไปทรมานหรือใช้อารมณ์กับมัน ฉันแนะนำเลยว่าชาวสิงห์ท่านในเดือนมกราคมจนถึงสิงหาคมในปีนี้เนี่ยแนะนำแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยว่าพยายามมั่นคงอดทนในการกระทำของตัวเองพยายามเชื่อมั่นในการกระทำอดทนขยัน นะครับและมุ่งมั่นในการใช้ชีวิตทำกับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดและสิ่งดีๆเหล่านี้เรื่องของการเงินชีวิตของคุณมันจะประสบความสำเร็จไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามครับ ส่วนเรื่องความรักชาวสิงห์ท่านคุณจะพบเจอความรักที่ The Strength หมายความว่าคนที่อบอุ่นคนที่ช่วยเหลือดูแลคนที่อยู่กันร่วมทุกข์ร่วมสุขคู่ชีวิต ไม่ใช่ว่าพอเห็นเราดีแล้วกลับมารักกลับมาหลอกลวงกลับมาผลประโยชน์กลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอยืมเงินแต่พอคุณเจ็บตอนคุณเสียใจแทบตายเนี่ย เขากลับเป็นแปดดาบ เขากลับทำร้ายเราโดยที่ไม่ได้คิดอ่ะเขากลับทำได้ตามปกติเขากลับเหมือนกับรู้สึกเหมือนกับไม่เคยรักกันเลยอ่ะ ทั้งที่คนเนี้ย เคยบอกรักเคยใช้เวลามาด้วยกันเคยดูแลกันคุณเคยให้ใจเขาไปแล้วครั้งหนึ่งครับถ้าต้องเสียไป มันยากนะที่จะกลับคืนครับ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของเด็กถือดาบครับสำหรับใครก็ตามที่เพิ่งเลิกเพิ่งลาคนรักไปเนี่ย เด็กถือดาบหรือ Page of Swords ไปนี่หมายความว่าถ้าเกิดจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเนี่ยผมแนะนำชาวสิงห์ท่านในเดือนมกราคมเลยว่าคุณไม่ต้องไปใช้อารมณ์แล้วนะคุณไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดคุณไม่ต้องไปเหมือนกับ สนใจพลังงานลบๆแล้วนะเพราะเด็กถือดาบคิดซะว่ามันเป็นสายลมคิดซะว่ามันเป็นเหมือนกับไม่มีค่าอะไรคิดซะว่าเหมือนกับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ ฉันเด็กถือดาบหรือ Page of Swords หมายความว่าคนที่เขาทำร้ายคุณไปหรือทำร้ายคุณด้วยความรู้สึกที่มันเจ็บปวดเสียใจนอกใจโกหกหลอกลวงเนี่ย The Strength กับเด็กถือดาบคนรักกันเขาจะไม่ทำกันแบบนี้คนรักกันเขาจะไม่ทำร้ายกันเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกันเลยอ่ะ ฉันเด็กถือดาบหมายความว่าใครที่ทำร้ายคุณไป คนคนนั้นต่างหากล่ะ ที่ต้องส่งแสง ที่ต้องเหมือนกับเปิดเทียนหมายความว่าการกลับมาแก้ไขการมองเห็นแสงสว่างตาสว่างการที่เขาต้องคิด นะครับตอนที่เขาต้องหยุดทำร้ายกันได้แล้วนะเพราะสิ่งที่เขาทำร้ายคุณไปหรือทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเนี่ย พลังงานเหล่านี้มันจะสะท้อนกลับไปหาตัวเขาเองครับมันก็อยู่กับพลังงานที่เขาก็จะเหมือนกับอยู่กับสิ่งเหล่านั้นไปตลอดอะนะครับเขาทำร้ายคุณไม่ได้หรอกถ้าคุณไม่ไป ให้เขาทำร้ายนะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นเลย ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือไพ่ The High Priestess เข้ามาคือบทสรุปดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนะครับว่า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นการทำบุญผลบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจนภาพของแม่พระนักบวชคุณรู้ครับว่าใจตัวเองดีแค่ไหนคุณรู้คุณเป็นคนแบบไหนคุณรู้ว่าตัวของคุณเองเนี่ยควรจะได้รับความรักแบบไหนมีสิ่งดีๆได้ไหม นะครับไม่มีใครจะทำร้ายคุณ นอกจากตัวคุณนั่นแหละเอาความรักที่มันไม่ดีเอาความเจ็บปวดเสียใจปัญหาชีวิตมาทำร้ายตัวเองครับความสุขอยู่แค่เรื่องราวของคุณความสุขอยู่ในหัวใจของคุณสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นจากตัวคุณครับ ซึ่ง The High Priestess ทำนายเลยว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ท่านคุณจะพบเจอความรักที่ คู่ชีวิตเหมาะสมพอดีสำหรับหัวใจ การงานการเงินมีคนรักคนเมตตา นะครับ สร้างการเงินสร้างความสำเร็จ ปีนี้ชาวราศีสิงห์ท่านมีโอกาสเก็บเงินก้อนหรือว่าโปะนงโปะหนี้ นะครับ มีการเงินที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนิดนึงเรื่องของการที่มันอาจจะไม่ได้ร่ำรวย แต่มันอย่างที่บอกครับ มีแค่พอดี มีแค่พอใจครับ ความรักก็เช่นกัน ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดีครับ ซึ่งในไฮพิเทศคือการพบเจอคู่แท้คู่ชีวิตคนที่เหมาะสม คนที่เป็นคู่สร้างคู่สมคู่ชีวิต รักแท้ คู่แท้ นะครับ อย่าไปสนใจกับความเจ็บปวดความเสียใจเรารักเขามากแค่ไหน ถ้าเขาเลวกับเรา ถ้าเขานอกใจเรา ถ้าเขาไม่รักเราอ่ะ ต่อให้ดียังไง เขาก็ไม่รักอยู่ดีครับ ฉะนั้นอย่าไปเสียดาย อย่าไปเสียใจกับสิ่งที่คุณทำดีครับ แต่เอาความดีความรักดีๆเนี่ย มาให้กับตัวเราเอง ไปให้กับคนที่เขาเห็นคุณค่า ไปให้กับคนที่มันเหมาะสมในสิ่งเหล่านั้นนั่นเอง เวลา มันอาจจะไม่ได้เยียวยาอะไร แต่เวลาที่มันผ่านพัดไป มันจะทำให้คุณเมื่อพบเจอความรักที่เหมาะสม ได้เจอความรักที่มันดีขึ้น ชีวิตที่ดีขึ้น นะครับ การเงินการงาน ความสำเร็จรอคุณอยู่นั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนะครับว่า Hansel Survivor ครับ สู้ไว้นะครับ เข้มแข็งเอาไว้นะครับ ทุกอย่าง มีประสบการณ์ มีอุปสรรค มีปัญหาเข้ามาก็จริง แต่ขอให้คุณเหมือนกับ Survivor ผ่านมันพ้นไปครับ ขอให้ผ่านไปด้วยดีครับ ก็เลยทำให้ชาวราศีสิงห์ท่านทุกอย่างที่คุณสู้ ทุกอย่างที่คุณทำที่ความเข้มแข็ง ทำด้วยความศรัทธา ทำด้วยความจริงใจ มันจะพาพัดไปพบเจอความรักที่คู่ทุกข์คู่ยาก คนจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ คุณจะผ่านอุปสรรคทุกอย่างเข้าไปได้ในปีนี้นั่นเองครับ ขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ